สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Drama Addict ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้ารักกันนะครับช่วยกด Subscribe ด้วยครับ เมื่อเช้านะครับ ผมได้ดูข่าวช้างไทยได้เดินทางกลับมาจากประเทศศรีลังกา กลับมาที่ประเทศไทยนะครับไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมาเนี่ยดูน่าสงสารมากนะครับ กลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยก็ได้กลับมารักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้วนะครับ พูดถึงเรื่องช้างไทยเนี่ยผมก็นึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งได้นะครับ พวกเรารู้กันหรือเปล่าครับในสมัยรัชกาลที่ 4 เนี่ยทางสยามนะครับได้ส่งเครื่องราชบรรณาการไปที่ประเทศฝรั่งเศส ส่งไปเพื่อพระราชทานให้กับพระเจ้านโปเลียนที่ 3 ถึงประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเครื่องราชบรรณาการเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงพระมหามงกุฎเท่านั้นนะครับแต่รัชกาลที่ 4 ก็ยังส่งช้างสยามไปอีก2เชือกเป็นเครื่องราชบรรณาการด้วยเช่นกัน โดยมีชีวิตอยู่ที่นั่นนานถึง 10 ปีแต่อนิจจาช้างทั้งสองเชือกเนี่ยต้องเผชิญกับชะตากรรมที่น่ารันทดและจบชีวิตลงด้วยฝีมือของทหารฝรั่งเศสในปีค.ศ. 1870 เกิดอะไรขึ้นกับของขวัญจากสยามล่ะ ช้างบรรณาการจากประเทศสยามได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น พระเจ้านโปเลียนที่ 3 ได้ทรงมอบให้หน่วยงานของสวนสัตว์เป็นผู้ดูแลเป็นอย่างดี จนพอจะคุ้นเคยกับสภาพอากาศเมืองหนาว และมีชื่อเสียงอย่างกว้างขวางกับเด็กๆที่มาเยี่ยมสวนสัตว์อย่างอุ่นหนาฝาคั่งเมื่อใดที่มีการโฆษณาถึงสวนสัตว์ ช้างสยามสองเชือกนี้จะเป็นดาวเด่นในใบโฆษณาอยู่เสมอ พระเจ้านโปเลียนที่ 3 ได้พระราชทานชื่อใหม่อันโก้หรูให้กับช้างบรรณาการคู่นี้ว่าคาลเตอร์และพอลลุกตามชื่อของพระราชโอรสแฝดของเทพธิดาลีดและเทพเจ้าซีอุสทำให้ช้างทั้งคู่มีสถานภาพค่อนข้างมีเส้นสายกับทางราชสำนักพอสมควร ช้างสยามทั้งสองเชือกได้ใช้ชีวิตอยู่ในสวนสัตว์ของประเทศฝรั่งเศสจนมีอายุราว 14 ปีก็เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นในปลายรัชกาลของพระเจ้านโปเลียนที่ 3 ที่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของช้างคู่นี้โดยตรงในปีค.ศ. 1870 ถึง 1871 เกิดสงครามฟรังโกปรัสเซียส่งผลให้ฝรั่งเศสพ่ายแพ้อย่างยับเยินทำให้ชาวฝรั่งเศสฉวยโอกาสนั้นในการทำการปฏิวัติล้มราชบัลลังก์แล้วจัดตั้งระบอบสาธารณรัฐขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยโจมตีและประณามพระเจ้านโปเลียนที่ 3 ว่าเป็นต้นเหตุของความพ่ายแพ้และอับจนทรงถูกจับและเนรเทศออกจากประเทศอย่างน่าเวทนาคุณความดีของราชวงศ์โบนาปาร์ตลบเลือนไปจากหัวใจของประชาชนจนหมดสิ้นเมืองหลวงถูกปิดล้อมหลายเดือนจนเกิดยุคข้าวยากหมากแพงจนคนจนที่อยู่ในเมืองต้องจับหนูเอาหมาเอาแมวที่ตนเลี้ยงเอามากินกันตายแต่คนที่ร่ำรวยก็ยังพอมีเงินซื้อหาอาหารได้ที่ขาดแคลนจริงๆก็คืออาหารชั้นดีที่คนร่ำรวยต้องการที่จะกินดังนั้นในปลายปีค.ศ. 1870 ทางการจึงตัดสินใจที่จะชำแหละเนื้อของสัตว์ในสวนสัตว์อันเป็นแหล่งเนื้อชั้นดีแห่งเดียวที่ยังเหลืออยู่แล้วในที่สุดช้างสยามสองเชือกสุดท้ายซึ่งเป็นของขวัญจากพระเจ้ากรุงสยามก็ถูกสังเวยชีวิตเพื่อเอาใจคนที่มีฐานะถูกฆ่าและชำแหละที่ร้านขายเนื้อเป็นเมนูชั้นเลิศณภัตตาคารที่หรูหราเป็นข่าวเกลียวกราวไปทั่วยุโรปในช่วงต้นปีค.ศ. 1871